นี้เรามาหมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่ในอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยนะคะ เอ่อเข้ามาในบ้านหลังเนี้ยเขาจะมี พืชผักมีต้นไม้เต็มไปหมดเลยตั้งแต่เดินเข้ามาไม้ประดับก็มีไม้ดอกก็มี ต้นไม้ต้นผลไม้ต่างๆนะคะเนี่ยฝั่งโน้นเป็นต้นมะนาวนะคะเดินเข้ามาแต่ต้นเนี้ย ดูค่ะอันนี้เป็นต้นมะขาม เขาบอกเป็นมะขามฝักยักษ์นะคะต้นใหญ่มาก ใหญ่จริงๆนะคะเนี่ยแล้วก็ลูกมะขามในฝักมะขามนะคะ ดูค่ะ ฝักใหญ่มากนะคะ เนี่ย ต้นเขาก็แผ่กิ่งก้านสาขาออกไปประมาณเนี้ยแล้วมองไป มีพืชผักเต็มไปหมดเลยนะคะ ต้นมะละกอกะเพราโหระพาข่าตะไคร้ เยอะไปหมดเลยอันนี้เป็นต้นมะกรูดค่ะมะกรูดก็ดกนะคะ มะกรูดก็ดกแล้วลูกเขาหล่นเต็มเลยเห็นไหมคะหล่นเต็มพื้นเลย นี่ ว้าว ข้างบนนะคะลูกดกมากเนี่ยปลูก เบียดเสียดยัดเยียดกันอยู่บริเวณเนี้ยแต่เขาออกดอกออกผลเยอะเลยเดี๋ยวเราเดินไปด้านโน้นค่ะว่าเป็นยังไงฝั่งโน้นก็เป็นสวนเช่นกันนะคะต้นมะม่วงก็มีต้นลำไยก็มี แต่ไอ้ที่มีเป็นร้านขึ้นเนี่ยไม่รู้ต้นอะไรนะคะอันนี้แก้วมังกรค่ะ ถัดมาไปเรื่อยๆนะคะเนี่ยต้นหม่อนก็มี นี่ ลูกหม่อนนะคะมันเบอรี่ค่ะ ถัดมาดูค่ะ อันนี้แก้วมังกร ต้นเนี้ยนะคะที่อยู่ในถุงเนี่ยเป็น ดอกกระเจียวนะคะอันนี้เป็นต้นกระเจียวแต่ยังไม่ออกดอกอุ้ยฝั่งนี้ออกดอกแล้วค่ะ นี่ ดอกกระเจียวต้นกระเจียวนะคะ แล้วก็มาด้านนี้เอาชมมุมนี้ก่อนค่ะอันนี้คือต้นมะนาวนะคะ ว้าวดู มะนาวออกลูกออกผลดกมากนะคะแล้วก็ลูกใหญ่ นี่ค่ะลูกใหญ่จริงๆ ใหญ่มากค่ะ ดูใหญ่มากลูกดกลูกใหญ่ เนี่ยประมาณอย่างเงี้ยค่ะดูเขาแผ่กิ่งก้านสาขาออกไปว้าวทางนี้ต้นพริกค่ะ แล้วก็ต้นนี้ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะปกติเขาจะกินยอดได้เอาไปนึ่งประมาณอย่างเงี้ยค่ะไปเดินไปเรื่อยๆ อันนี้ใบชะพลูนะคะ แล้วก็อันนี้กุยช่าย ว้าวอยู่ในกระถาง เนี่ยฝั่งนี้เป็นต้นมะนาวอู้ยมะนาวหล่นเต็มเลยค่ะ ดูหล่นเต็มพื้นเลย ว้าว โอ้ดกมากเลยนะคะ ไปค่ะเดินไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นมะนาว เนี่ยมะนาว นี่ก็มะนาวโอ้สวนมะนาวนะคะโอ้มะนาวเยอะมาก เอาฝั่งโน้นเป็นอะไรคะ อุ้ยเดินไปเรื่อยๆ อู้เนี่ยมะละกอก็มี แต่ลูกยังไม่ใหญ่ต้นเขายังเล็กอยู่แต่มะนาวนี่ดกจริงๆนะคะหล่นเกลื่อนกลาดเต็มพื้นเลยไปเดินไปมุมนี้กันอันนี้เป็นสวนนะคะ เอาเขาเดินไปทางไหนกันเนี่ย นี่เป็นสวนมีมะละกอนะคะ ดูฝั่งนี้มีต้นกล้วย เดินไปเรื่อยๆค่ะชมสวนบุกป่าฝ่าดงไปนะคะ มีเสียงน้ำไหล น้ำมาจากไหนเนี่ย นี่เป็นต้นกล้วยกล้วยน้ำว้านะคะ กล้วยน้ำว้าค่ะ แก่แล้วยังเนี่ย น่าจะแก่ละ นะคะ เสียงน้ำไหล แล้วก็เดินไปตามทางเดินนี้โอ้ยดูค่ะชีวิตท้องไร่ท้องนาก็จะประมาณอย่างนี้นะคะ อุ้ยนู่น ฟังเสียงคนคุยกันอยู่ฝั่งโน้นนะคะเดี๋ยวเราตามไปดูเดินไปเรื่อยๆค่ะแต่ต้นนี้ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรคงไม่ใช่ใบเตยนะคะแต่ไม่รู้ต้นอะไร ไปค่ะ เดินมาฝั่งนี้อุ้ยป่ารกเลยค่ะเราเดินไปทางไหนกันเนี่ย เดินมาฝั่งนี้นะคะโอ้ยมีหน่อไม้ค่ะ ดูกอไผ่แล้วก็มีหน่อไม้ นู่นมีสองหน่อใหญ่ๆเลยค่ะด้านนี้ อันนี้มีไหม เออกอนี้ มีหน่อหรือเปล่าเนี่ย นี่มีรอย สับหน่อไม้ไปแล้วหรือตัดหน่อไม้ออกไปแล้วนะคะ เอามาดูตรงนี้ ว้าว อันนี้เป็นสวนดอกกระเจียวนะคะ ดูค่ะเขาปลูกดอกกระเจียว เนี่ย ที่ออกดอกแล้วก็มีคือเขาบอกว่าเขาก็เก็บขายเรื่อยๆนะคะเนี่ย ดอกกระเจียว เป็นสวนใหญ่เลยนะคะ เห็นไหมคะสวนดอกกระเจียว ว้าวมองไปทางด้านโน้น โอ้สวนใหญ่เลยค่ะกว้างมาก เก็บดอกกระเจียวขายนะคะ โอ้ยดู บรรยากาศดีด้วยนะคะเนี่ยชีวิตตามสวนตามท้องไร่ท้องนาชีวิตบ้านๆ อยากกินอะไรพืชผักสวนครัวรั้วกินได้มีหมดนะคะ เนี่ย ต้นทั้งก็เป็นต้นน้อยนาเป็นข่า นู่นฝั่งโน้นก็เป็นสวนมะนาว นี่ค่ะเป็นหน่อไม้แล้วก็มีเอ่อ ดอกกระเจียวนี่ค่ะ เขาทำเป็นธุรกิจเลยนะคะปลูกดอกกระเจียวขาย นี่ค่ะ ต้นกระเจียวนี่แหละค่ะคือต้นกระเจียวแล้วก็อันนี้ก็คือดอกกระเจียวนะคะ ชีวิตจริงที่ ตามหมู่บ้านตามชนบทต่างๆของประเทศไทยเรานี่แหละค่ะ คือตอนนี้เราอยู่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะคะเนี่ยชีวิตบ้านๆชีวิตจริงๆอยู่กับธรรมชาติจริงๆนะคะดีงามค่ะ